อัปเดตราคาทองคำวันนี้นะครับ ทองคำตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นั่นเองครับ ก็ทองไทยมีการย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ จากเมื่อวานนะทองนอกเนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะประมาณนึง แต่ว่าโดยสรุปเนี่ยคือลงมาอยู่ในโซนซื้อของเราเลยนะ ก็คือยังอยู่ในกรอบ สี่พันหนึ่งร้อย จนถึง สี่พัน นะครับ ทองไทยเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงของเอ่อประมาณ หกหมื่นสองพันหกร้อย จนถึง หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับ โซนประมาณเนี้ยเป็นแค่การประมาณนะ เราก็เป็นโซนเก็บของนะครับ คนได้ราคาประมาณตรงนี้เนี่ยไม่ต้องคิดมากนะครับ ก็ถือเป็นโอกาสดีที่หุ้นอเมริกาลงแรงมากนะครับ ทำให้ทองคำเนี่ยถูกดึงร่วงลงมาด้วยเล็กน้อยนั่นเองนะครับ ทำให้เราได้ซื้อในราคาที่ถูกลง สำหรับใครที่ซื้อมาบริเวณนี้หรือต่ำกว่านี้อะไรก็ตามเนี่ยคือไม่ต้องซีเรียส แล้วถ้าเกิดมันจะหลุด สี่พัน ลงไปคุณก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ไม่ต้องขายนะครับ ก็ถือถือไป เดี๋ยวจะเห็นเองว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาอาจจะมีการพิมพ์เงินอะไรออกมา แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะ มันก็จะขึ้นอย่างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็ชิวๆครับ ถือต่อไปนะครับ หรือไม่ก็เข้าซื้อได้ตรงนี้ ขอบคุณครับ